ค่ะเป็นของฝากำลังจะขึ้นให้ค่ะ
สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับมกราคม อยู่ที่งานตรุษจีนเหมือนเดิมนะครับจังหวัดนครสวรรค์ โอ้ยคนแน่นนะครับวันนี้เอาเรื่องครับผม นะครับลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับผมร้านอีเวลปูนาซิ่งนะครับวันนี้ก็มากันเหมือนเดิมนะครับ ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า เรื่องมียำมีนะครับดูก่อนได้นะจ้า
เดี๋ยวไปดูก่อนได้เลยจ้ามีเนี้ยมาได้เลยนะจ๊ะ
นี่ครับวันนี้โอ้โหก็คนเยอะปกติเลยนะครับผม ก็เดินเรื่อยๆครับตอนนี้ขึ้นของเสร็จหมดแล้วนะครับ
หรือว่าจะเป็นยำส้มตำก็ได้
มีเมนูหอยโข่ง
ส้มตำเมนูละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับยำหกสิบนะเป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มนะครับขอเรียนเชิญได้เลยนะฮะทางูด้านของบูธพิมพ์ริพายด้วย
เมนูปูนา มีอ่องมันป มียำมีมันปูมีปูดองน้ำปลานะครับ
มากันนะครับทางด้านของ พริกทอดนะครับในส่วนของพริกทอดไม่ว่าเป็น
ของเรามีหลายเมนูนะครับเกี่ยวกับปูนา
signature ของคุณพีเลยสำหรับพริกทอด
ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะฮะ
คนเยอะเหมือนทุกๆวันนะครับผม
ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับห่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับพระลดได้ครับ ซอง
อ่ะดูก่อนนะนะจ๊ะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อันนึงมียำมีนะจ๊ะดูก่อนได้นะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะจ๊ะดูก่อนได้นะจ๊ะ
เราไปดูกันก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาด้าน
ขาก็เราก็เข้าเรื่อยๆนะครับผม ลูกค้ายำนะครับ ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะครับคนเดินเยอะมาก แน่นหนาแน่นเลยนะครับผม ดูก่อนได้นะครับพี่เอาอะไรดีครับยำครับผมอันนั้นเป็นยำโบราณหกสิบบาทครับ อันนึงมียำมีนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะ
น้ำจิ้มอยู่ข้างในแล้วจ้ะเรียบร้อยให้แล้ว
ปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะ อาปูนาเลยจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมทางนี้เลยนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยลูกค้าแน่นแล้ว อีแหววปูนาซิ่งครับวันนี้เอาเรื่องแล้วครับผม สักครู่นะครับพี่ เอาอะไรเพิ่มไหมครับถามได้นะครับ ของพี่เอาอะไรนะยำมะม่วงมี อันนั้นเป็นยำโบราณ ยำมะม่วงมีเหลามี ราคาเดิมเลยครับผม
เล็กหกสิบใหญ่ร้อยหนึ่งเอาเล็กใหญ่
ขอบคุณนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะปูนาเลยจ้า
นี่เป็นโบราณใส่หอมใส่พริกบีบมะนาว
นี่ฝากติดตามช่องด้วยนะครับป้าหลานชวนชิม YouTube YouTube นี่ครับลูกค้าเข้าเรื่อยนะครับอันไหนดีครับเลือกได้เลยนะ มีครับน้ำจิ้มอยู่ข้างในแล้วอันนั้นเป็นย่างนะครับ อันนั้นเป็นปูทอดเสื้อ มาแบบมันได้นะครับ หกสิบบาททุกเมนูเลยนะครับพี่ขึ้นใหม่ๆเลยนะจ๊ะรับประกันมันทุกตัวนะครับ ยำมีนะครับพี่ ยำมะม่วงมีเหลามี เอาแบบไหนดีครับ
หน้านะปูสดจะไปขายลาดยาวเรียกตลาดไปเลย
เอาไหนดีครับผม
ยำยำ
ครับผมครับ โอเคมาแล้วเอ้ยอันนั้นของใครของใคร อ๋อ เขาป่องให้ด้วยนะของป่องพี่ผู้ชาย โอเค ขออนุญาตขายของก้นนะครับพอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ยลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสายเลย ร้านอีเวลปูนาซิ่งของเรานะครับผม อ่างานตรุษจีนนะครับแวะมาซื้อแวะมาเลือกหากันได้นะครับผม มีปูย่างปูนึ่งปูต้มปูดองน้ำปลามีครบเลยนะครับ นี่ครับเข้าเรื่อยๆนะครับโอ้โห วันนี้ขายดีมากครับ ขึ้นกี่เที่ยวก็หมดนะครับผม ของพี่สองกระปุกนะครับ อืม ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้านึ่งมียำมีนะจ้าดูก่อนได้นะครับ คนเยอะนะครับคนเดินเยอะมาก เยอะทุกปีเลย ดูก่อนได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมนึ่งมียำมีนะจ๊ะ